คดีอาชญากรรมของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะที่การศึกษานั้นพบว่าฝุ่นในชุมชนมีส่วนผสมของถ่านหินจริงซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวติดตามจากรายงานคุณขวัญเรือนเอ็มโอด
นี่เป็นเด็กนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ทั้งหมดของโรงเรียนบ้านคลองสำโรงในตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครที่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียง 78 คนจาก 2 ปีก่อนที่มีอยู่กว่า 100 คน จำนวนเด็กที่ลดลงแม้ผู้อำนวยการโรงเรียนจะระบุว่ามาจากหลายปัจจัยรวมถึงจำนวนโรงเรียนเอกชนที่เพิ่มขึ้นแต่ผู้ปกครองส่วนหนึ่งเชื่อว่านี่เป็นผลมาจากความกังวลเรื่องมลพิษที่เกิดจากการฟุ้งกระจายของถ่านหินของโรงงานแห่งหนึ่งที่อยู่ติดกับโรงเรียน
อ๋อเขากลัวผลกระทบนะครับคนที่ย้ายออกอ่ะประมาณว่า <laughs> อะไรมีถ่านหินมากระทบกับลูกเขาอะไรประมาณนี้แล้ว เขาคงมีความเข้าใจฮะ แล้วก็ค่อนข้างที่ว่าพอมีตังค์หน่อยก็ ไปจากนี้ก็ได้ไม่จำเป็นที่ไหนก็มีที่เรียน แต่สำหรับลูกชายผมเนี่ยเป็นความผูกพันด้วย ผมเรียนที่นี่โตที่นี่อะไรประมาณนี้ผมก็อยากให้ลูกเรียนที่นี่เหมือนกัน
โรงงานถ่านหินแห่งนี้เป็นหนึ่งในประมาณ 8 แห่งในจังหวัดสมุทรสาครที่จำหน่ายถ่านหินนำเข้าประเภทสับทูมินัสซึ่งเป็นถ่านหินคุณภาพสูงกว่าถ่านหินเรกไนท์และถูกชาวบ้านรวมตัวคัดค้านเพราะเชื่อว่าก่อให้เกิดมลพิษต่อวิถีชีวิตจนจังหวัดมีคำสั่งให้หยุดกิจการชั่วคราวแต่ระหว่างนี้โรงงานได้ขอเวลา 1 ปีขนถ่านหินออกจากพื้นที่โดยรับปากว่าจะมีมาตรการควบคุมไม่ให้ส่งผลกระทบต่อชุมชน แต่จากคำบอกเล่าของครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านคลองสำโรงพบว่ายังได้รับผลกระทบจากการฟุ้งกระจายของถ่านหินสังเกตได้จากฝุ่นสีดำที่เกาะอยู่ตามจุดต่างๆของโรงเรียน
เยอะครับ เกาะที่โต๊ะที่กินข้าวที่โรงอาหารแล้วก็เกาะตามชั้นหนังสือครับ
ตามซอก
แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดนะครับทุกวันนะครับเวลาทำเวรนะครับ
ฝุ่นสีดำที่โรงเรียนบ้านคลองสำโรงยังเป็นชนิดเดียวกับที่นักศึกษาคณะนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานำมาเป็นส่วนประกอบของวิทยานิพนธ์เรื่องเทคนิคการเก็บวัตถุพยานคดีอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมกรณีศึกษาคดีถ่านหินสมุทรสาคร
ยาอยู่แล้วผมก็รู้ เท่าไหร่ก็ 7 ไร่นะปีนี้
ซึ่งมีการเก็บตัวอย่างฝุ่นในชุมชน 4 ครั้ง
ก็ไปถึงขนาดแล้ว
ตั้งแต่ปลายปี
ต้องไปกรรมาธิการอีกรอบ
2554 ถึงต้นปี 2555 และส่งตรวจที่ศูนย์เครื่องมือวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บ้านผู้ใหญ่
พบว่าเป็นฝุ่นถ่านหิน
ถ้าผมเก็บส่วนผลแลบมันคือว่า มันเป็น ฝุ่นดินผสมกับผงถ่านหิน เขายืนยันด้วยค่าความร้อนและเปอร์เซ็นต์คาร์บอนว่า ค่าความร้อนเช่นนี้คาร์บอนเช่นนี้คือถ่านหินผสมฝุ่นดินไม่ใช่ถ่านหินบริสุทธิ์ เพราะต้นเขามันก็คือ ผงถ่านหินที่กองอยู่กับพื้นแล้วโดนลมพัดปลิวเข้าบ้านคนรอบข้างทั้งหมดแม้กระทั่งโรงเรียนก็โดน
ผลกระทบจากการหายใจฝุ่นที่มีส่วนผสมของถ่านหิน จากข้อมูลของนายแพทย์พิบูลอิสรพันธ์รองผู้อำนวยการโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรคระบุว่าจะส่งผลต่อร่างกายในระยะสั้นคือเกิดการระคายเคืองต่อตาผิวหนังหลอดลมหรือเกิดผื่นคันส่วนระยะยาวมีข้อมูลจากต่างประเทศว่าการสะสมฝุ่นถ่านหินหรือผงคาร์บอนในปอดในปริมาณมากนานนับ10 ปีทำให้เกิดโรคปอดดำหรือพังผืดในปอด โรคนี้หากไม่ตรวจประวัติผู้ป่วยว่าเคยอยู่ในสถานที่ที่มีการฟุ้งกระจายของฝุ่นถ่านหินก็ยากต่อการวินิจฉัยของแพทย์และอาจทำให้เสียชีวิตได้ Khwan เรือนเอ็มโอไทย PBS รายงาน
คณะอนุกรรมาธิการเสริมสร้างธรรมาภิบาลด้านพลังงานวุฒิสภาและนักวิชาการบางส่วนรณรงค์เพื่อชี้ให้เห็นความไม่ชอบมาพากลของแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าหรือ PDP 2010 ฉบับปรับปรุงครั้งที่ 3 ที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรี เนื่องจากรัฐบาลได้กำหนดปริมาณไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนน้อยเกินไปค่ะ